สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือติดต่อผมแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้รับความสะดวกนะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่งได้รับความสะดวกแน่นอนนะครับ ก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ของเราก็นะครับ มีผู้ติดตามตอนนี้ก็ 9,000 กว่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ลองเข้าไปนะครับศึกษาดูนะครับอย่างเวลาที่เราลงนี่ก็จะมีนะครับข้อมูลแน่นๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ รายการไหนตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก็ทักถามกับแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับบางเล่มบางชิ้นนี่เราเปิดในราคากลางนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสะดวกราคาไหนนะครับ ไหวราคาไหนก็ลองต่อรองกันเข้าไปดูนะครับบางรายการนี่แปะราคากลางก็จริงนะครับ แต่บางทีก็ได้มาไม่แพงนะครับ ก็ลดได้เยอะนะครับ แต่บางรายการนี่นะครับ ได้มาแบบโอ้โหแบบเบียดๆเลยนะครับ ก็จะนะครับลดได้นิดหน่อยนะครับ ก็ลองทักถามดูนะครับ ซึ่งนะครับมีดที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับคชสิงห์นะครับ หมายเลข1นะครับ ไม้มะขามนะครับจำนวนการสร้างเพียง 199 เล่มเท่านั้นนะครับ หมายเลข1นะครับเพื่อนๆนะครับ ลองทักเข้าไปถามนะครับ กับแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็ยังมาไม่ถึงทางร้านนะครับ แต่ก็นะครับผมปิดมานะครับ เพิ่งส่งมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็นะครับ สนใจก็จับจองได้ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนนะครับมีหลายรุ่นนะครับเพื่อนนะครับหลายอย่างนะครับวัตถุมงคลของเรานี่นะครับ นี่นะครับอย่าง มีดเลื่อนขั้นนะครับก็มีนะครับนี่ครับเล่มนี้นะครับ เราจะรีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในซองสีฟ้านะครับก็คือผ้าป่ายกช่อฟ้าศาลา100 ปีนะครับ อย่างเล่มนี้ก็คือขนาด9นิ้วนะครับเพื่อนนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ มี หมายเลขนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ นะครับผมก็ยังไม่ได้ส่องดูเลยครับว่าเล่มนี้หมายเลขอะไรนะครับแต่ก็ นะครับ ลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับ อีกเล่มหนึ่ง กำลังจะเดินทางมาก็ลูกค้าก็ดักไว้แล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจนี่ก็ลองทักถามดูนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้จองไว้นะครับก็ไปได้ราคาบวกมานะครับ ซึ่ง ราคาที่เอามาชุดแรกนี่ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า นะครับมันจะราคาไปเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าหาของไม่เจอเลยนะครับจำนวนการสร้างก็คือ300เล่มนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ดีใจกับผู้ที่มียอดนะครับที่จองไว้นะครับแต่ก็จองนี่ก็ใช้เวลานานนะครับดังนั้นถ้าเขาบวกนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องไปอะไรเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า นะครับตอนนี้มีดออกช้ามากนะครับจองทีนี่บางคนเงินไปจมอยู่หลายหมื่นครับเป็นแสนก็มีนะครับ ซึ่งพิเศษนะครับรุ่นนี้นะครับ9นิ้วเนี่ยจะแถม นะครับเหรียญนวะนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ฟินเดิมผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นแบบไหนแต่รู้แต่ว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ แล้วก็หมายเลขอะไรนั้นก็เจ้าของก็ไปลุ้นเอาเองนะครับ เล่มนี้ก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ของยังไม่มานะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็นะครับนัดโอนนะครับก็สั่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เพิ่มนะครับทักผมมานะครับแต่ผมยังไม่รับปากนะครับ ว่าจะหาได้ไหมแต่ก็จะหา ให้ดูนะครับเพื่อนนะครับก็คือ9นิ้วนะครับ แล้วราคานี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมน้องเนี่ยมันไปหักคอเข้ามานะครับเพื่อนก็เลยมาแบ่งปันให้ผมก็เลย นะครับเปิดในราคาที่ไม่แรงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเล่มไหนมาแรงนี่ต่อยังไงก็ไม่ลงนี่ก็ขอให้เข้าใจนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้เลยนะครับ ฉลองหอระฆังปี63นะครับขนาด7นิ้วนะครับเพื่อน ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับดุดัน เข้มขลังมากนะครับเพื่อนๆนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายที่เหลือแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไปดูได้นะครับราคานี่ผมเปิดราคาเดียวกันกับที่เขาเปิดเพราะว่า นะครับ เขาเปิดในราคานั้นนี่ต่อลงยากมากนะครับแต่ผมก็ไปต่อจนมีช่องนะครับผมถึงเอามานะครับมีช่องมีมุมให้ไปต่อได้นิดหน่อยนะครับ จำนวนการสร้าง500เล่มนะครับจองนานมากนะครับจองกันมากกว่าครึ่งปีแล้วกันนะครับตามนั้นเลย นะครับ เกือบปีนะครับเพื่อนนะครับนี่ก็เดือนกรกฎาแล้วนะครับ ก่อนปีใหม่สัก 2-3 เดือนนะครับที่เขาจองกันนะครับ ปลูกเสก6วาระนะครับก็คือ นะครับตั้งแต่ทำเป็นมีดได้แค่ไหนก็เอาไปเข้าพิธีนะครับขยันขนกันจังนะครับก็เข้าใจนะครับแต่ก็ ไม่มีใครบ่นนะครับมีแต่คนรอคอยนะครับเพราะว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับ เพื่อนๆนะครับไปเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ มีเขาเรียกว่ามวลสารนี่สุดๆจริงๆนะครับรุ่นนี้ถือว่า ไม่แพ้ รุ่นหอระฆังปี 60เลยครับนี่ซองครับ7นิ้วนะครับ9นิ้วยังไม่ออกมานะครับน่าจะเป็นประมาณปลายเดือนหน้านะครับปลายเดือนสิงหานะครับไม่รู้จะออกไหม นะครับ ซึ่งซองก็จะประมาณนี้นะครับ ความเข้มขลังนี่ไม่แพ้รุ่นแรกนะครับ แล้วราคายังขยับไปได้อีกเยอะนะครับ ใครที่อยากรู้ว่า7นิ้วหอระฆังปี 60 เท่าไหร่นะครับ ลองไปทักถามแอดมินดูได้นะครับ ตอนนี้ก็หาของไม่ได้แล้วนะครับอันนี้7นิ้วฉลองหอระฆังนี่นะครับราคายังโอ้ยังไปได้อีกเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับยังมีช่องว่างสำหรับใครที่บ่นว่า ราคาแรงนี่ผมบอกเลยถือไปเถอะนะครับยังไงก็ มีอนาคตแน่นอนนะครับราคายังไปได้อีก 2-3 เท่านะครับเพื่อนๆนะครับ5นิ้วไม่มีนะครับก็คือมีแบ่งปัน 2.5 นิ้วนะครับเพื่อนๆนะครับจำนวนการสร้าง 1,500 เล่มนะครับผมเก็บไว้จำนวนหนึ่งนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ สวยนะครับหมายเลข899นะครับใครที่ชอบเลขสวย นะครับ นี่นะครับยังเหลือ ให้แบ่งปันนะครับ 2.5 นิ้วนะครับส่วน5นิ้วนี่ไม่มีของเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดเลื่อนขั้นนะครับสิทธิ์ทอสร้างนะครับจะต่อโค้ดที่ด้ามตรงนี้นะครับทอนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับด้ามและฝักส่วนใบนี่เป็นใบทองเหลืองนะครับเป็นหล่อทองเหลือง นะครับซึ่งใบเนี่ย ผสมจำนวนกิ่งชินบัญชรมหาเศรษฐี นะครับซึ่งกิ่งชินบัญชรมหาเศรษฐีนี่ นะครับคนที่ นะครับคนที่เป็นศิษย์เก่าๆที่เล่นทางสายนี้เขาจะรู้กันนะครับว่าประสบการณ์สูงมากนะครับ ดังนั้นนี่ชนวนเยอะแยะมากมายที่เอามาผสมใน มีดรุ่นเลื่อนขั้นนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่น่าเก็บนะครับเพราะว่า ผมเคยไป ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งที่เขาจองไว้นี่เยอะนะครับแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ อันนี้หลุดเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนนะครับ ราคานี่ต่อรองกับแอดมินได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับมีแค่เล่มเดียวสวยนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยสวยที่สุดเท่าที่ เคยผ่านมือนะครับจริงๆนะครับดูได้นะครับ นี่นะครับใบวิ่งๆเลยนะครับ พระปิดตาก็เหลือน้อยแล้วนะครับเพื่อนมีเพื่อนๆทักเข้ามาแบ่งปันกันเยอะนะครับ ยังเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ ก็รีบๆหน่อยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็สีผึ้งก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับสีผึ้งสาริกานะครับพัตกวัก100 ปีเศรษฐี100 ล้านนะครับหลวงพ่อท่านหุงเองนะครับเพื่อน นะครับก็ลองเข้าไปทักแอดมินดูนะครับ ว่ายังมีเหลือไหมอะไรไหมนะครับ การปลุกเสกนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ หลวงพ่อท่าน นะครับปลุกเสกนะครับท่านหุงเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับลองทักเข้าไปถามนะครับ ใน สาริกาในสีผึ้งก็จะมีนะครับสาริกาแล้วก็ตะกรุดสาริกา2 ดอกนะครับเพื่อนนะครับ ที่วัดไม่แน่ใจว่ายังมีเหลือไหมนะครับแล้วก็ นะครับข่าวสารอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่านะครับทางวัดปิดทำไมถึงได้มีการเสก วัตถุมงคลนะครับก็คือนะครับผู้สร้างเนี่ย เขาไม่ได้ ดันทุลังเข้าไปนะครับเขาไม่ได้ฝ่าฝืนกฎนะครับ แต่เพราะความเมตตานะครับของหลวงพ่อนะครับที่ท่านมีความเมตตานะครับต่อลูกศิษย์นะครับ เพราะท่านก็รู้ว่านะครับผู้สร้างหลายท่านเขาก็เดือดร้อนเช่นกันนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างก็รอคอยวัตถุมงคลเช่นกันนะครับ รอที่จะเอาไปบูชานะครับดังนั้นนะครับหลวงพ่อท่านจึงมีดำริให้ นะครับผู้ที่พร้อมแล้วนะครับผู้ที่สร้างนะครับมีดทั้งหมดนะครับหรือรายการใดก็ตามนะครับที่พร้อมที่จะเสกแล้วนะครับ ให้ขนวัตถุมงคลเข้าไปเสกได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเป็นหมู่คณะนะครับเอาเข้าไปเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์นะครับนำวัตถุมงคลไปให้หลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกในแบบของท่านนะครับที่กุฏิของท่านนะครับโดยที่ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเสร็จแล้วก็จะให้ลูกศิษย์ขนออกมาแล้วก็ส่งมอบนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้ไม่ต้อง กลัวว่าจะเป็นดราม่านะครับว่าเสกจริงไหมวัดปิดทำไมถึงเสกเสกครับนะครับยืนยันอีกทีนึงว่าเสกนะครับมีการเสกวัตถุมงคลที่วัดแน่นอน นะครับ ไม่ได้มั่วนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะ ทีมสร้างทีมใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันนี้เขา เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับอย่าง ฉลองหอระฆังแบบนี้นะครับ เขาก็เพิ่งไปเสกใน ไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็มีด นี่นะครับพระป่ายกช่อฟ้าศาลา100 ปีนะครับก็ของวัดนะครับเขาก็เสกอยู่แล้วนะครับ มีหลุดเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับ7 นิ้วที่ผมบอกนะครับว่า ช่างจะไม่ค่อยตีส่งแล้วนะครับ ก็ด้ามกระดูกนะครับฝักไม้นะครับลายหน้าเกี้ยวยันตรีแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นลายที่นิยมสุดนะครับสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับ ถ้า นะครับมีงานประกวดก็เอาไปส่งได้นะครับ เป็น7 นิ้วด้ามกระดูกปี 64นะครับหายากแล้วครับเล่มนี้ก็เพิ่งหลุดเข้ามานะครับเพื่อนๆนะครับหน้าเกี้ยวยันตรีแบบนี้นะครับ สนใจก็ลองทักแอดมินเข้าไปนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นมีดที่หายากนะครับปี 63นะครับ ผมบอกเลยว่าหายากแล้วก็ราคาสูงมากแล้วนะครับตอนนี้แต่ผมยังเปิดในราคาที่ นะครับแบ่งปันอยู่นะครับนั่นก็คือมีดวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับปี 63นะครับ ใบนี่ทำจาก นะครับชนวนมวลสารที่ทำมาจากเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับที่คุณป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้นำมามอบให้นะครับกองโอ้โหกองใหญ่มากนะครับแล้วก็เอาไปหลอม นะครับเอาไปหลอมเพื่อจะทำ ใบนะครับเพื่อจะให้ช่าง ไปตีเป็นลายยันครูออกมานะครับเป็นยันครูนะครับยันพวกนี้นี่แบบนี้นี่หายากนะครับจะมีอยู่ในมีดวาระ บางรุ่นเท่านั้นนะครับแล้วลายนี้ก็คือไม่ซ้ำใครนะครับต่อโค้ดพัด99แล้วก็พอศาลาชัดเจนนะครับ ด้ามและฝักทำจาก เสาศาลาหอชั้นเก่านะครับอายุกว่า60 ปีนั่นเองนะครับ วิธีปลุกเสกนี่เรียกกันว่ามี เขาเรียกอะไรล่ะ ปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ทรงกฎประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีอะไรที่ บ่งบอกเยอะแยะมากมายว่าการปลุกเสกครั้งนี้นะครับมีความเข้มขลังนะครับลองไปหาข้อมูลอ่านดูนะครับ ผมก็ลงอยู่ใน Facebook Fanpage ก็มีข้อมูลนะครับเพื่อนๆนะครับลองไป อ่านศึกษาดูนะครับเพราะว่าเราก็ นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีนะครับนานทีมีมานะครับเพื่อนๆนะครับลองเข้าไป ศึกษาดูนะครับแล้วก็อีก มีดวาระที่อนาคตไกลนั่นก็คือ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ100 ปีนะครับในวันที่ 12 พฤษภาคม 64 นั่นเองนะครับ ก็คือปีนี้นะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างนะครับ 5,000 เล่มแต่ตอนนี้ก็แทบจะหาของไม่ได้แล้วนะครับ หลวงพ่อท่านเสกเมื่อช่วงโควิดนะครับ ท่านเสกจนท่านบอกว่าเสกไม่เข้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็น่าจะมีไว้ติดบ้านติดรถนะครับก็จะดีนะครับ ครับของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ นะครับ อนาคตไกลแน่นอนนะครับเพราะว่า มีดวันเกิดนี่ไม่ว่าจะเป็นมีด8รอบนี่ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ5นิ้วนะครับทะลุ 20,000 ไปนานแล้วนะครับ จะเป็นปี 6162 อย่างที่ผมเคยเอามาลงนะครับอย่าง เพชรพญาธรหรือ ใบทองเหลืองทองแดงพวกนั้นนี่ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะครับถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับทักแอดมินเข้าไปเลยนะครับใครสนใจรายการไหน นะครับ วันหยุดนี่โทรหาผมโดยตรงได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ยินดี ให้คำแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานนี้ครับผมครับ ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับสาธุครับผม